สวัสดีครับมาพบกับคลิปการสอนฟิสิกส์นะครับ ของ TAASERNG สอนในระดับฟิสิกส์ม.6 นะครับ ผู้มีวิสัยทัศน์การสอนโดยครูอิสรัตน์โชติโปรไทย มุ่งสอนเน้นให้จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสูตรรัดจัดการโจทย์ นี่คือสไตล์การสอนของ ครูอิสรัตน์หรือ TAASERNG นะครับ โดยโรงเรียนราซานกรุงเทพมหานครในช่วง ยุคโควิด -19 นี้นะครับ เราต้อง มีคลิปดีๆไว้สำหรับเรียนที่บ้านนะครับ เพื่อป้องกันโรคต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ตัวเรานะครับ โดยโรงเรียนราซานกรุงเทพมหานครระดับม.6 มี ตัวชี้วัดหรือผลการรู้ดังนี้นะครับ นักเรียนก็อ่านเอานะครับ แล้วก็มีจุดประสงค์ ดังนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเรียนจะได้มีเวลาเรียนในเนื้อหากันมากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องงานในการเลื่อนประจุแบบทดสอบ อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น ชุดที่2ของเรื่องงานนะครับ มาดูนะครับ พร้อมยัง 3 4เอาเมื่อพร้อมแล้วลุยเลยครับ อนุภาคประจุ2 10 กำลังลบ5นะครับ เริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเอานี่มีอะไรแล้วเนี่ย จากหยุดนิ่งนะครับ U เป็น0เนี่ยเริ่มมี U เป็น0นะครับ มีประจุนะ มี U เป็น0นะครับ ในบริเวณสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอเอาแล้วมีอะไรด้วยครับ มีสนามไฟฟ้าโทษทีสนามไฟฟ้าคือมี E นะเมื่อกี้มีอะไรครับ มี Q เท่ากับ2คูณ10กำลัง ลบ5คูลอมแล้วก็มีอะไรฮะสนามมี E นะ50 โวลต์ต่อเมตร เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่ได้ทาง x แสดงว่าเริ่มจากจุดเริ่มต้นเนี่ยไปเคลื่อนที่ไปนะครับ จนได้ระยะทางเท่ากับ x เมตรเห็นไหมครับ โดยเริ่มจาก u เป็น 0 ในทิศเดียวกับสนาม ทิศเดียวกับสนามหมายความว่าสนามไปทางนี้ ก็เคลื่อนที่ไปทางนี้ สังเกตนะเป็นประจุบวกเห็นไหมเป็นประจุบวกครับ ที่ควรจำถ้าเป็นประจุบวก F กับ E ต้องเป็นไงนะครับ F กับ E ต้องอยู่ในทิศทางเดียวกัน อันนี้ต้องจำนะนี่ใช้ออกข้อสอบบ่อยนะครับ ในของอนุภาคมีพลังงานเขาให้อะไรมาครับ พลังงานนะพลังงานคือ พลังงานนะฮะที่เคลื่อนที่แสดงว่าเป็นพลังงานอะไรครับ พลังงานจลน์นะพลังงานจลน์เพราะมันเคลื่อนที่ นะ คราวนี้มาดูครับว่า โจทย์ต้องการนะฮะนี่ไงครับโจทย์ต้องการตรงไหนเห็นยังเห็นยัง เคลื่อนในทาง x ก็ถามว่า x ตัวนี้มันมีค่า เท่าไหร่นั่นเองก็คือหานะครับหาระยะทางโอเคไหมครับเริ่มกันได้เลย เนื่องจากวัตถุมีการเคลื่อนที่นะครับจาก จุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง ซึ่งมีประจุไฟฟ้าดูนะครับนี่มีประจุไฟฟ้าคือบวกบวกสมมุติผมให้เป็นจุด A เคลื่อนที่ไปปึ๊บ เป็นจุด B เคลื่อนที่มาแน่นอนครับมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นฮะมีความเร็วความเร็วก็เกิดพลังงานจลน์ อันเนี้ยมีประจุไฟฟ้าพลังงานจลน์ไม่มีฮะเพราะอยู่เป็นศูนย์เมื่อมีศักย์ไฟฟ้าก็งานทางไฟฟ้าก็มีอะไรครับ เท่ากับอะไรฮะ W ก็เท่ากับ Q โวลต์ QV นะฮะ ฝั่งนี้มีอะไรครับมีอะไรฮะพลังงานจลน์ก็ EK นะครับ ซึ่งตามหลัก conservation of energy คือหลักการอนุรักษ์พลังงานเราจะได้เลยนะครับจับ2อันไปไงฮะ E ที่จุด A ย่อมเท่ากับ E ที่จุด B เมื่อเราได้หลักการก็แทนค่าเลยครับ E ที่ A คือ Q โวลต์ E ที่ B คือ EK ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น1 2 mv กำลัง2เขาให้เป็น EK มาแล้วโจทย์ต้องการอะไรนะ โจทย์ต้องการอะไรฮะ มีสนามมันต้องไม่ทราบอะไรครับไม่ทราบอะไรครับดูครับไม่ทราบ V นะครับไม่มีโวลต์แต่ต้องเปลี่ยนโวลต์เป็นสนาม ก็คือนะฮะ V เท่ากับ E คูณ D นั่นเองนะครับก็แทนค่าไปครับแทนค่าไปนะแทนค่าตรงนี้ Q เหมือนเดิม V ก็คือ E คูณ D เท่ากับ EK เห็นไหมครับ โจทย์ต้องการอะไร D เพราะนั้นก็เหลือเพราะฉะนั้น D ก็เท่ากับ EK ส่วนอะไรครับ Q E E คือสนามไฟฟ้าเห็นไหม เอามาแทนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น D เท่ากับ EK คือ1คูณ10ยกกำลังลบ5ส่วน Q 2คูณ10ยกกำลังลบ5สนามมีค่าเท่าไหร่50โวลต์ต่อเมตร ก็ทำการตัดทอนกันครับนี่ลบ5ตัดลบ5 2 50ก็คือ1ส่วนอะไรครับ1ส่วน100เลื่อนจุดสักเล็กน้อยก็กลายเป็นนะฮะ2จุดก็คืออะไรครับ 0.01 เมตรก็ตอบครับตอบข้อไหนดีครับ 0.01 เมตร ตอบข้อ 2 นั่นเอง ทันไหมครับทันไหมครับ กลับไปทบทวนนะครับจะได้เข้าใจนำโจทย์เข้ามหาลัยได้นะครับเพราะโจทย์แนวพวกนี้เป็นโจทย์แนวมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อ12จากรูปเลยนะครับจากรูปเลยมาดูข้อ12เป็นยังไงจาก A B C ก็ให้มาแล้วครับที่ A B C มีประจุเห็นไหมชัดเจนเลย A มีเท่าไหร่ครับ3ไมโครคูลอมชิงวันนั้น6ครูติดคำว่าไมโครไว้น่าจะได้เร็วขึ้นนะครับ ข้อ B B ก็เป็นแล้วฮะ1ไมโครคูลอมนะครับ แล้วก็ จุด C คือลบ1ไมโครคูลอมตามลำดับนะครับ เขามีระยะ AP คือตรงนี้ครับ AP คือตรงนี้ครับ 0.6 มีระยะ CP 0.3 ระยะ BP 0.1 นี่ให้ระยะมาหมดเลยนะครับ โจทย์ต้องการอะไรมาดูโจทย์ต้องการอะไรครับมาดูครับโจทย์ต้องการอะไรครับศักย์ที่ P ศักย์นะฮะศักย์นะศักย์คือ V ที่ P เน้นนะครับศักย์ ที่ไหน ที่จุดไหนครับดูที่จุด P ก็ไฮไลท์ที่จุด P ไว้นะครับไฮไลท์ที่จุด P ไว้นี่คือจุดที่โจทย์ถาม เริ่มคิดเลยนะครับ ก็คำนวณเลย V ที่ P มันคืออะไรมั่งครับบังเอิญศักย์เนี่ยมันเป็นสเกล่าก็จับบวกกันหมดเลยครับก็ A เริ่ม A นะ VA นะครับบวก VB จะต้องบวก VC แต่ VC เป็นลบก็เปลี่ยนเป็นแล้วลบ VC ทันไหมครับ ก็แทนค่าเลยครับเอาแทนเลย K ของ A ก่อนนะ K สูตรว่าไงฮะเขียนสูตรก่อนเดี๋ยวบางคนจะงง V เท่ากับ K Q ส่วน R สูตรนี้นะแทนเป็นทีละอันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับของ A ก่อน K Q QA QA คืออะไรครับ3ไมโครเห็นไหมฮะ ส่วน R R อะไร P A P นะฮะ R A P ก็คือ 0.6 บวก K QB ครับ QB คือ1ไมโครส่วน ระยะครับ 0.1 ลบ K Q เท่าไหร่ครับ1ไมโครส่วน R ครับ 0.3 ที่ครูยังไม่ได้ อะไรนะฮะยังไม่ได้ เขียนแทนค่าเพราะมันดึงตัวรูปออกมานะครับมีอะไรฮะ K ออกมาได้ไมโครออกมาได้มาเขียนนะครับ K คือ9คูณ10ยกกำลัง9อันนี้คือ K ไมโครคือ10ยกกำลังลบ6เห็นไหมข้างในเหลืออะไร นี่ฮะ3ส่วน 0.6 บวก1ส่วน 0.1 ลบ1ส่วน 0.3 เห็นไหมครับ ปัญหาของเราก็อยู่ตรงไหนครับมาดูครับปัญหาของเราอยู่ตรงไหน ก็คือการคิดเลขส่วนนี้ครับ มาคิดตรงนี้นะ เป็นทศนิยมก็แปลงเป็นจำนวนเต็มก่อนเลยนะครับก็คือ30ส่วนเลยครับ6บวก10ส่วน1นะ แล้วก็อะไรลบ10ส่วน3เอาตัดทอนก็ได้ก็ตัดมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับก็คืออะไร6 1 6 6 5 30เอาละเกิดอะไรขึ้นเขียนใหม่5บวก10ลบ10ส่วน3รวมก่อนก็ได้ครับเป็นอะไรฮะ5บวก10ก็เป็น15หาคอรนอ3 15เยื้องเข้าไปคูณ3 15 3 4 15ลบ10จบแล้วลบ10เท่าไหร่ครับ35ส่วน3ค่าตรงนี้ คือนี้นะครับเอามาแทนครับ9คูณ10 9กับ ลบ6ก็เหลือบวก3ตัวเลขลอกมา35ส่วน3 3ตัด9 3 3 9ได้แล้วจับคูณเลยครับ3 5 15ทด1 3 3 9บวก1เป็น10คูณ10ยกกำลัง3เลื่อนจุดนะครับ เลื่อนจุดจากตรงนี้ไป2ตำแหน่งคำตอบสุดท้ายคือ 1.05 คูณ10ยกกำลัง5นามสกุลโว ข้อไหนครับ 1.05 ข้อ 1 เห็นไหมครับ เป็นไงโอเคไหมครับ ต่อไปดูข้อ 13 จากข้อเมื่อกี้นะข้อ 12 เมื่อกี้นะดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถามอะไร งานนี่ดูครับดูไฮไลท์ งานในการนำประจุเห็นไหม งานหางานนะแสดงว่านำประจุแสดงว่า Q ที่เลื่อนคือ Q ตัวนี้นะตัวนี้ตัวเลื่อนโจทย์ถามอะไรครับงานนะ จากอนันต์มาวางจุด P เราก็ตั้งสมการเลยครับ งานจากระยะอนันต์มายังจุด P ก็คือประจุที่เลื่อน Q เล็กตัวนี้นะ คูณด้วย V ที่ P ลบ V infinity เนื่องจาก V infinity เป็น 0 เราจะได้เป็น Q คูณด้วย V ที่จุด P V ที่จุด P เนี่ยได้ยัง ครับเราได้คำตอบมาแล้วจากไหนครับ นี่จากข้อเมื่อกี้ครับนี่ฮะ V ที่ไหนครับ นี่ V ที่จุดอะไรจุด P คือนี่นะครับเราก็ลอกมาฮะ V ที่จุด P เรารู้แล้ว แทนค่าตอบเลย ประจุที่เลื่อนเรารู้แล้ว 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 VP นี่ VP ตรงนี้ครับปรึ๊บเลยเท่าไหร่ 1.05 คูณ 10 ยกกำลัง 5คิดแล้วก็หาคำตอบครับ คิดหาคำตอบนะ ก็ จับคูณกันเลยครับ24คูณ105นะครับ จับคูณเลยหรือต้องคูณให้ดูไหมเนี่ย <laughs> นะฮะเอ้าอย่าคิดมากครับเพราะเราคิดสูตรคูณแม่105แม่24คงไม่ได้หรอกก็คูณธรรมดาเลยดู 1.05 คูณ24นะ 2.4 การคูณไม่ต้องสนใจทุกยม4 5 20 4 1 4นะฮะ คูณนะ2 5 10 2 1 2บวกกัน0 2 5 2ทดยมนับรวมครับนี่2จุดนี่1จุดเป็น3จุดก็เลื่อนเป็น3จุดนะเราได้คำตอบแล้วคือ 2.52 คูณ 10 ยกกำลังอะไรดูครับลบ6กับบวก5ก็เหลือลบ1ลบ1ก็ เพิ่มจุดอีกจุดหนึ่งครับก็กลายเป็นคำตอบสุดท้ายคือ 0.252 จูล ดูครับคำตอบอยู่ข้อไหนครับ 0.252 ข้อ 1 ถูกต้องแล้วครับนะ เป็นไงครับ ดู ข้อต่อไปนะครับแหมข้อนี้ สวยงามจริงๆครับต้องตั้งใจดูนะครับ จุด A นะดูนะครับจุด A A อยู่ไหนมาดู A อยู่นี่นะ A B C นะครับ เป็นจุดย่อของสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าแสงมีด้านเท่ากันทุกด้าน3ด้านนะครับมีสนามไฟฟ้า E สม่ำเสมอ ดังรูปงานที่ใช้ในการเลื่อนประจุบวก Q จาก B ไป A คือเท่านี้ คราวนี้เราต้องคิดทุกอันนะฮะดูสังเกตนะข้อนี้หลายกาดนะครับคือต้องคิดทั้งกี่ข้อครับ3ข้อว่ามันใช่ใครมากใครน้อยอย่างไรนะครับ โอ้ข้อนี้น่ารักมากนะครับ นะมาดูครับดูอันแรกก่อนหาอะไรก่อนฮะกอไก่ กอไก่ นะครับก็คือ งานจากอะไรครับ B ไป A B ไป A มันก็คือ สูตรครับ Q VB ลบ VA ทันไหมครับ ก็คือเลื่อนจาก B ไป A นะครับ ก็เรามองตรงจุดนี้ครับว่า นี่นะมองตรงนี้นะ ปึ๊บ VB ลบ VA เนี่ย VB ลบ VA มันก็คืออะไรครับมันก็คืออะไรฮะ ก็คือ V V ก็เท่ากับอะไรฮะ E คูณ D ก็เราเปลี่ยน V เป็นอะไรฮะ ED เพราะโจทย์ให้เป็น E ไม่ได้ให้เป็น V นะครับเขาก็ให้มาเป็นอะไรฮะสนามเนี่ยฮะสนามก็ต้องเปลี่ยนเป็น E นั้นจาก ตรงนี้เราจะได้เป็นสมการนะครับ งานจาก B ไป A ก็เท่ากับ Q E คูณอะไรครับ E คูณ D คราวนี้มาดูว่า E D เราคืออะไร เพราะ Q คงที่ E คงที่ขาด D ครับ มามอง D ให้ว่า D เราจะเป็นยังไงนะ นี่ฮะ D ระหว่างอะไรครับ B ไป B ไปนะฮะ B ไป A นะครับ เนี่ยตรงนี้นะ ระยะทางนะ จาก B ไป A สังเกตนะครับ ระยะทางนี้สมมุติว่า ผมให้เป็นระยะ D ตรงนี้นะฮะ D ตรงนี้ให้เป็นระยะห่างตรงนี้ก็คือ A AB เลยอะ ระยะทาง AB อ่ะอันนี้ง่ายๆผมเปลี่ยนเป็นตัวแปรเลยดีกว่า มันจะได้ ไม่งงนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึง ผมให้สมมติตัวนี้เป็นระยะทางทั้งหมดคือ D D เล็กนะเนี่ยตรงนี้นะ AB คือเล็กนะ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ Q E คูณ D ตามนี้เลยนะฮะ B ไป A เราได้แล้วหนึ่งอันนะครับ อ่ะ มาดูข้อ ขอไข่มั่งขอไข่นะ ขอไข่เป็นไงฮะ งานจาก อะไรนะ B ไป C B ไป C ก็เท่ากับ Q คูณ VB VB นะฮะ อ่ะ B ไป C ก็คือ อะไรครับ B ไป C ก็คือ V C ลบ VB เหมือนเดิมตรงนี้ก็คือ เป็น V นะ ซึ่ง ต้องเปลี่ยนเป็น E นะมันเราจะได้สมการแบบนี้ครับ เป็น Q คูณ ED นะแต่ ED ตัวนี้เป็นระหว่าง C กับใครนะ C กับ B ตามพิจารณาครับ C กับ B อยู่ตรงไหนC กับ B ระยะจาก C ไป B นะครับนี่ฮะระยะจาก C ไปยังอะไรครับ B มันก็คือครึ่งหนึ่งนะฮะคือ D ส่วนอะไรครับ D ส่วน2ครึ่งหนึ่งนะฮะพอระยะตรงนี้เหมือนกันนะไหนๆก็พิจารณาแล้วเอาตรงนี้มาด้วย A ระยะห่างตรงนี้ก็คือ D ส่วน2วันนั้นเราได้คำตอบครับ WB ไป C ก็ได้เท่ากับ Q คูณ E D ส่วน2ดูข้อต่อไปนะครับคอควาย ตั้งอะไร B ไป D W B ไป D ก็เท่ากับ Q V D ลบ V B ก็เหมือนเดิมครับก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น E เป็น E ซะก็ได้เป็น W จาก B ไป D ก็เท่ากับ Q E คูณ D D ตรงนี้คือ D ไปยังอะไรครับ D ไปยัง B นะ D ไปยัง B มาดูระยะ DB ฮะ เอาขอไปเป็นอะไร DC DC นะไม่ใช่ DB เมื่อกี้ตัวนี้ไม่ชัดเจนนะฮะเอาใหม่นะครับ V B ไป D ก็เป็น VD BB อันนี้ก็เป็น V นะฮะDB DB อยู่ไหนครับมาดูครับ DB ก็แค่ตรงนี้ครับก็ D ส่วน2ถูกไหมครับ ทันไหม DB คือ D ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบได้แล้ว W B ไปยัง D ก็เท่ากับ Q E D ส่วน2สรุปมาแล้วครับ3อัน3ข้อไม่รู้เป็นยังไงนะครับมาดูนะครับพี่นานะครับ2อันนี้เท่ากันเห็นไหมฮะแต่ตรงนี้มากกว่าเพราะนั้นสรุปครับ สรุปได้แล้วเป็น W จาก B ไป A นะ มากกว่า W B ไป C ซึ่ง B ไป C เท่ากับ W B ไป D เอาละครับคราวนี้เราก็มาพิจารณาคำตอบครับว่าข้อไหน มันถูกกันแน่ครับ มาดู ข้อไหนนะครับมาดูข้อ1 B B D B A นะ B A B A เขาบอกว่าลบ B C ลบ2 B C มันเท่ากันไหมเขาบอกนะ ก็ลองตั้งดูนะฮะ สมมติว่า อันนี้เป็น1แล้วกันนะเพราะอันนี้เป็น1 1กับ2 1กับ2นะฮะเห็นไหมถ้าสมมติอันนี้มีค่าเป็น1อันนี้ก็มีค่าเป็นอะไรฮะ1ส่วน2อันนี้ก็มีค่าเป็นอะไร1ส่วน2ก็ลองมาคำนวณดูครับ อันแรกนะฝั่งแรกก็คืออะไรครับ1ลบด้วย2 B ก็1ส่วน2 B 1 2 1ต่อ1ก็ได้กับ0ถูกไหมกับ0แล้วฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้บ้างฮะ BC เท่าไหร่1ส่วน2ลบ BD BD ก็1ส่วน2ก็เท่ากับนะฮะ0แสดงว่าข้อไหนถูกฮะเนี่ยข้อ1ถูกแน่นอนนะได้คำตอบแล้วถ้าเป็นโจทย์เข้ามหาลัยก็ไม่ต้องคิดต่อนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาแต่ตอนนี้ ครูคิดให้ดูทุกข้อนะครับมาดูนะครับ BA BA นะฮะ BA 1 BA คือ1ฮะบอกที่นี่ BA คือ1อะไรนะ BC BC คือ1กับ2เท่ากันไหมไม่เท่าเพราะนั้นผิดแน่นอนนะนี่ผิดแน่นอนครับ BA เป็น1 BC BC เป็น1กับ2มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วครับBA มากกว่า2 BB BA คือนะ BA คือ1 2คูณด้วย อะไรฮะ BC BC คือ1ส่วน2ตัด1มากกว่า1ก็คือผิดเพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องเราได้ตั้งแต่แรกไปแล้วนะครับคือข้อ1นะครับเป็นไงบ้างครับข้อนี้โอ้โห ใช้ได้เลยจริงๆนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมตั้งใจเรียนและกลับไปทบทวนนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปการเรียนฟิสิกส์สไตล์ครูเซิงอิสรัตน์โชติโปรไทย TAASERNG จำได้เข้าใจ